สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวซ็อกเก็ตสำหรับใส่ไฟแบบซ็อกเก็ตเดี่ยวนะคะ ในการใช้ถ่ายรูปในสตูดิโอ ไปรษณีย์มาส่งถึงเราไวมาก ใช้เวลาแค่ 2-3 วัน ร้านนี้จะส่งไวจ้า อันนี้จะเป็นการโชว์เจ้าตัวซ็อกเก็ตนี้ให้ดูนะคะ ตัวซ็อกเก็ตมีช่องสำหรับใส่ร่มทะลุหรือว่าร่มสะท้อนแสงได้นะคะ และหลังจากที่เราเอาหลอดไฟมาใส่ในตัวซ็อกเก็ตนี้ ชนิดของหลอดไฟจะเป็นแบบหัวเกลียวนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีปุ่มเปิดปิดหลอดไฟได้ ถ้าเราใส่หลอดไฟไปแล้ว องศาของหลอดไฟเรายังไม่ถูกใจ ก็สามารถปรับตัวซ็อกเก็ตขึ้นลงได้นะคะ ส่วนการใช้งานอื่นๆ น้องคนนี้ไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้ที่ร้านมีโค้ดส่วนลดด้วยนะ ไปตามกันเลยจ้า